สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมารีวิวของที่ไปซื้อมาวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะอากาศก็เน่าค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้อากาศก็จะมีความหนาวเย็น แล้วก็ ลมนะคะลม เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีมีลมแรงแล้วก็ฝนตกนะคะตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาพรุ่งนี้ก็เริ่มดีขึ้นหน่อยแต่ความหนาวเย็นก็ยังคงมีอยู่นะคะช่วงนี้อากาศหนาวเย็น เชื้อไวรัสมันก็ติดง่ายขึ้นนะคะคนเป็นหวัดแล้วก็เป็นไวรัสนะคะสะสมกันไปนะคะช่วงนี้ก็ติดประมาณ ห้าพัน หกพัน นะคะมาสองสามวันแล้วนะคะก็เลยรัฐบาลเขาก็เลยมีมาตรการเข้มข้นขึ้นนะคะก็คืออ่าผับร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะคะเขาก็ให้ปิดสี่ทุ่มเลยนะคะปิดเลยก็คือสี่ทุ่มปุ๊บให้ปิดเลยถ้าไม่ปิดเขาก็ อ่าปรับอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมคนที่ขึ้น รถรถเมล์นะคะต้องใส่หน้ากากคนที่เข้า ซื้อของในร้านที่มี indoor นะคะก็คือ ด้านในก็ใส่หน้ากากแล้วก็ตอนนี้นะคะตามตลาดนัดต่างๆเขาก็ มีกฎนะคะให้คนที่เข้าไปซื้อของใส่แมสทุกคนนะคะท่านผู้ชมถ้าไม่ใส่เนี่ยเขาก็ไล่ใส่เลย มีคนบอกว่าต้องใส่แมสนะคะตั้งแต่ตอนที่เก็บเงินเลยนะคะว่า ต้องใส่แมสนะเข้าไปตลาด car boot sale เพราะว่าช่วงช่วงแรกๆนะที่เขาเปิด car boot sale ก็มีคนใส่บ้างไม่ใส่บ้างอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตอนแรก ที่เขาเปิดให้โค car boot sale ไปก็ให้ เว้นระยะห่างนะคะแต่คนที่ไม่ใส่แมสก็มีอยู่แต่ว่าตอนนี้นะคะณเวลานี้เขารณรงค์ให้คนทุกคนใส่ใส่แมสกัน เกือบ ทุกที่แล้วนะคะท่านผู้ชมนอกจากว่าอยู่บ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> อยู่บ้านตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้ใส่ถ้าสมมุติว่าเข้าไปในชุมชนนะคะ อ่าอย่างเช่นตลาดนัดอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะร้านหมอร้านยาร้านค้าร้านขายต่างๆเนี่ย อ่าอ่าอ่าโคบอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ามาริสันอะไรต่างๆเนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็ต้องใส่แมสนะคะเขาให้ใส่แมสเขาให้ล้างมือนะคะก็มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นแล้วก็ ไม่ให้รวมกลุ่มกันห้าคนนะคะท่านผู้ชมเอาละ วันนี้ก็มา เล่าให้ฟังแล้วนะคะวันนี้ดิฉันได้อะไรมาบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะดิฉันก็จะเป็นได้พวกเงินพวกอะไรดิฉันไม่ได้เอามารีวิวนะคะเพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นของเดิมๆเก่าๆแล้วเนาะแต่วันนี้นะคะดิฉันจะมารีวิว ให้ดูนะคะอันนี้เป็นเป็ดนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็ดทำมาจากทองเหลืองนะคะท่านผู้ชม ทองเหลือง ที่นี่เขาจะนิยมเอาทองเหลืองนะคะมาทำเป็น เครื่องประดับ ประดับตกแต่งบ้านนะคะไม่ใช่ประดับตัว <laughs> เป็นเครื่องตกแต่งบ้านนะคะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านต่างๆนะคะเอามาวางไว้หน้าตรงหน้าต่างเอาไว้ตรง sideboard เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะนิยมเอาไอ้พวกทองเหลืองนะคะมา ตกแต่งบ้านบางทีเขาก็ทำเป็นกวางบางทีเขาก็ทำเป็นม้าเป็นเสือเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นอะไรอย่างนี้นะคะพี่ท่านผู้ชมก็ มีมีหลากหลายนะเพราะว่าที่นี่เขาจะนิยมนะคะ การตกแต่งบ้านนะคะแล้วก็เบื่อแล้วก็เอาไปขายอะไรอย่างเงี้ย ขายขายแล้วก็ซื้อใหม่ซื้อใหม่แล้วก็เบื่อแล้วก็ไปขายก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นกล่องนะเป็นกล่องใส่ของเราเนี่ยแหละเป็นนกอะไรเนี่ยเขาเรียกนกอะไรนกนางแอ่นนะคะท่านผู้ชม เห็นไหม เป็นนกนางแอ่นนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะเสียงเครื่องล้างจานนะคะ ก็จะเป็นอ่าทองเหลืองเหมือนกันนะคะแต่เขาจะมาทำเป็นลวดลายนะคะมาลงยาค่ะท่านผู้ชม บ้านเราก็จะเป็นทองอ่าลงยานะคะแต่เป็นทองเป็นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ทองเหลืองเหมือนกันนะคะแต่ลงยา อ่าก็จะเป็นมีความสวยงามนะคะอ่าอันนี้ก็ สามีซื้อนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่ากี่บาทแต่ว่าอันนี้ซื้อมาหนึ่งปอนด์นะท่านผู้ชม แต่ถ้าซื้อร้าน ซื้อใหม่จากร้านน่ะแพงนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าเราไปซื้อมือสองก็ราคา ค่อนข้างจะ ซื้อได้นะคะซื้อได้เพราะว่า ทองเหลืองเนี่ยมันไม่เก่าอยู่แล้วนะคะถ้ามันเก่าเราก็เอามาเช็ดมาอะไรได้ต่อมาก็เป็น pewter นะคะ pewter อันนี้หรือว่าดีบุกนะคะมีท่านผู้ชมใจดีนะคะบอกว่าทองอ่าอ่าพิว pewter นี่ก็คือดีบุกแต่ก่อนนี้ดิฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะเรียกแต่ pewter pewter เนาะ อันนี้ก็เป็นดีบุกนะคะที่เขาเอามา อ่าทำเป็นรูปโน่นนี่นั่นนะคะก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขาเก็บสะสมไอไอตัวนี้นะคะพอเก็บสะสมเยอะๆนะคะท่านผู้ชมบางทีเขาก็ขนมาขายบางทีเป็นสิบตัวเลยนะคะที่ฉันเคยไปเหมาเขานะคะ อ่าตัวตัวละสองปอนด์นะคะเวลาคนเอาไปขายเนี่ยเขาจะขาย ห้าปอนด์หกปอนด์เจ็ดปอนด์แปดปอนด์ถ้าตัวใหญ่ก็แพงขึ้นมานะคะมันหนักค่ะท่านผู้ชมดีบุกนี่หนักมาก ดูนะโฟกัสให้ไหมเนี่ย นะอันนี้เป็นดีบุกเนาะซื้อมาสองปอนด์ ต่อมาก็เป็น Swarovski นะ เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งก็เหมือนกับ Pandora เหมือนกับ อะไรต่างๆเนี่ยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าอ่า Pandora มันจะเป็นเงินเนาะแต่ว่า อ่า Swarovski เนี่ยมันจะเป็นอ่ามันจะขาย มันจะขายพวกเป็นคริสตัลนะคะท่านผู้ชม อ่าไอไอตัวขายมันก็คือคริสตัลนะคะไม่ได้อ่า อ่าไม่ได้มาเน้นตรงอันนี้เป็นเงินเป็นทองอะไรเงี้ยมันเป็นทองชุบหรือเปล่าดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะอาจจะเป็นทองชุบที่มี อ่าความหนานะคะ ถ้ามันถ้ามันทองชุบมันก็ดิฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะว่ามันมันทำมาจากอะไรเนาะ แต่ว่ามันเป็นอ่า มันเป็นอ่าอะไรนะเขาเรียกว่ามันทำมาจากอ่า อันนี้ที่คุณภาพดีมากนะคะมันกว่า มันลอกยากนะคะท่านผู้ชมมันลอกเหมือนกันแต่มันลอกยากนะคะพูดอย่างนี้ดีกว่า อันนี้เป็นแหวนนะคะ นี่นะแหวน Swarovski นะคะอันนี้ ก็มาพร้อมกับกล่อง ซื้อมาสี่ปอนด์มั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าซื้อมา อ่ามีทั้งแหวนมีทั้ง อ่าอะไรนะต้มหูโน่นนี่นั่นนะคะ รวมๆกันก็ ห้าสิบกว่าปอนด์นะคะ อันนี้ก็ มาพร้อมกับหลายอันนะคะ ก็ จะให้ดูนะคะ อันนี้ต่อมาก็เป็นแหวนเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นแหวน Swarovski เหมือนกัน นะคะดูความเงางามนะคะของคริสตัลนะคะท่านผู้ชมของ อแก้วคริสตัลนี้นะคะ <coughs> อันนี้ก็ มาซื้อมาพร้อมกันนะคะร้านเดียวกันนะคะแต่ฉันก็ใส่ไม่ค่อยสวยหรอกนะคะ สีขาวเนี่ย ถ้าเป็นแหวนทองก็ว่าไปอย่างหนึ่ง <laughs> ฉันชอบทองนะ ต่อมาก็เป็น อ่าเข็มกลัดค่ะท่านผู้ชม เข็มกลัดอันนี้ก็เป็นคริสตัลเหมือนกันนะคะ เป็น Swarovski เหมือนกัน แล้วก็เป็นเข็มกลัดดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นเข็มกลัดดอกไม้เหมือนกัน <coughs> อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมเข็มกลัด มันก็จะมีอ่า hallmark นะคะท่านผู้ชม ของพวกนี้มันจะมี hallmark นะคะ ให้เรารู้ว่า อันเป็น อันนี้นะคะท่านผู้ชมมัน คริสตัลมันหลุดไปสามเม็ดนะคะ ไม่เห็นนะคะ ตอนซื้อ น่าเสียดายมากเลย <coughs> ต่อมาก็จะเป็น เป็น GUCCI ค่ะท่านผู้ชม เป็นน้ำหอม GUCCI นะคะ ของผู้ชาย GUCCI Envy for Man นะคะท่านผู้ชม อันนี้อ่า search อยู่ใน eBay ก็สองร้อยร้อยสองร้อยปอนด์นะคะ อันนี้ ทำไมมันแพงดิฉันก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า อ่ามันเป็นสีขาวนะคะดิฉันก็ไป search ดูใน eBay นะคะ มันมันเป็นชื่อเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสีเขียวค่ะท่านผู้ชม <laughs> มันชื่อเหมือนกันแต่มันเป็นสีเขียว แต่ว่าอันนี้มันเป็นสีขาว แต่ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมมันเป็นสีขาวนะคะว่า เพราะว่าดิฉันก็ไม่ไม่เคยไม่เคยใช้หรอกนะคะ อันนี้ ส่วนมากถ้าซื้อมาก็อ่าจะไปขายซะส่วนมากนะคะ ของที่ใช้ดิฉันก็จะใช้ยี่ห้ออื่นนะคะ อ่าไม่ไม่ชอบกลิ่นมันเท่าไหร่นะคะ ดิฉันก็จะมี อ่าน้ำหอมประจำ ที่ดิฉันชอบอยู่แล้วนะคะ แต่เป็นพวกนี้ก็แพงแล้วก็ไปขายได้ได้กำไรนะคะท่านผู้ชม นอกจากว่าซื้อมาแล้วมันมันเหลือปริมาณนิดหน่อย แล้วซื้อมามาใช้อย่างนั้นได้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้เต็มขวดเต็มขวดเลยนะคะท่านผู้ชม ร้อย มิลลิลิตร เลยนะคะเต็มขวดเลยดิฉันซื้อมาในราคาสามปอนด์ <coughs> ดิฉันซื้อมาในราคาสามปอนด์ค่ะตอนแรกว่าจะ ไม่ซื้อแล้วนะคะ แต่ว่าคนขายเขาคะยั้นคะยอนะคะ ว่าให้ซื้อ เพราะว่าร้านที่ดิฉันไปซื้อเนี่ย มันเป็นร้านอ่าขายของ เขาเรียกว่าอะไร House Clearance นะคะ House Clearance ดิฉันเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆนะคะ ว่าเป็นอ่าเป็นบริษัทหรือว่าเป็นเป็นอ่า เขาจะ รับเคลียร์บ้านนะคะเคลียร์บ้านให้คนสำหรับอาจจะเป็นคนที่เสียชีวิตนะคะหรือว่าคนที่เขาจะขายบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะไปขนของนะคะออกมาจากบ้านนะคะเขาเขาอาจจะจ้าง ดิฉันไม่แน่ใจนะคะอันนี้อ่าขอ ขออ่าไม่พูดถึงละกันนะคะเพราะว่าดิฉันถามสามีแล้วมันก็จะมีอยู่สองกรณีนะคะก็คือ อ่าคนที่ house clearance เนี่ยไปเหมามานะคะว่าของในบ้านเนี่ยมีเท่าไหร่จะเหมามาหรือว่า เขา คนที่มีบ้านเนี่ยเขาจ้างให้คนมาขนออกไปเนี่ยไม่แน่ใจนะคะว่าว่ามันเป็นกรณีแบบไหนนะคะดิฉันก็จะไม่พูดถึงก็คือ house clearance นี่เขาก็จะขนของมาขายที่ตลาด car boot sale นะคะเขาก็จะขนมาขายทุกอาทิตย์นะคะ อ่าของที่เขาเอามาขายเนี่ยมันก็ไม่ซ้ำกันนะคะท่านผู้ชมดิฉันก็แปลกใจว่าเอ๊ะแล้วของ เขาเอาไปทิ้งไหนนะคะเขาเอาไปทิ้งไหน เขาอาจจะไปทิ้งที่ทิปหรือว่าเขามีที่ทิ้งนะคะไม่แน่ใจแต่ว่าของที่เขาเอามา ขายเนี่ยเขาก็จะมาขายแต่ว่าบางอาทิตย์เขาก็เอาทิ้งไว้ที่ตลาดก็มีนะคะเพราะว่าตลาดที่แฮมเวลเนี่ยเขาจะเอาสามารถเอาของเอาของทิ้งได้นะคะแต่ถ้าเป็นตลาด car boot sale ที่อื่นเขาจะไม่ให้เอาของทิ้งนะคะก็คือ ให้เก็บกลับนะคะก็คือไม่ให้เอาของทิ้งนะคะแต่ที่แฮมเวลมีอยู่ที่เดียวนะคะที่เขา เอาของทิ้งไว้ที่ตลาดแล้วก็มีคน มา เก็บไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็บอกเขาก็บอกว่า อ่า อ่าดิฉันก็เขาดิฉันถามเขาว่าราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าห้าปอนด์ อ่าแล้วดิฉันก็ไปเจอตัวนี้นะคะเขาบอกว่าราคาเท่าไหร่เขาบอกสองปอนด์ดิฉันบอกเอ๊ะถ้าจะซื้อสองอันเนี่ยมันก็ตั้งเจ็ดปอนด์เนาะดิฉันก็คิดแล้วคิดอีกว่าเอ๊ะมัน มันเป็นน้ำหอมหรือเปล่า <laughs> มันเป็นน้ำหอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นน้ำหอมมันใช่น้ำหอมเหรออะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็เลยเปลี่ยนใจว่าอ๋อไม่เอาดีกว่าเอาแต่อันนี้ดิฉันก็บอกอืมเอาแต่อันนี้ก็แล้วกันสองปอนด์ดิฉันก็จะจ่ายเงินเขาบอกว่าแน่ใจเหรออันนี้เป็นกุชชี่นะแล้วเธอจะให้ฉันกี่บาทดิฉันก็เลยบอกว่าสามปอนด์ได้ไหมเขาบอกเออได้ได้เอาสามปอนด์สองสองอันก็เลยเป็นห้าปอนด์อะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็เลยเป็น story เรื่องเรื่องเล่านะคะที่เป็นอ่าได้น้ำหอมขวดนี้มาตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วนะคะ เออแล้ววันนี้เดี๋ยวจะเล่าอันนี้ให้ฟังนะคะท่านผู้ชมก็เป็น อ่าตลาดแฮมเวลเนี่ยมันจะมีคนอยู่คนยุโรปนะคะท่านผู้ชม อ่าโรมาเนียหรืออะไรเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจนะคะเป็นเป็นยุโรปเป็นไม่ใช่คนอังกฤษนะแล้วก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษด้วยพูดภาษาอื่นไม่แน่ใจว่าเป็นฝรั่งเศสหรือว่าเป็นประเทศอื่นนะคะ เขาก็น่าจะเป็นโรมาเนียหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะว่าประเทศอะไรแน่ๆเนาะเขาก็จะมานิยมมาซื้อของที่ อ่าอะไรนะที่ที่แฮมเวลนะคะเวลาดิฉันขายของเนี่ยดิฉันต้องระวังมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมว่า เขาจะมาเป็นกลุ่มนะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมาดูของอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมาดูของอีกกลุ่มหนึ่งก็จะถามราคาอีกกลุ่มหนึ่งก็จะรอขโมยของอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะท่านผู้ชมจับได้หลายครั้งแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง <laughs> วันนี้นะคะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะวัย อ่าวัย กลางๆคนก็ไม่กลางนะก็แก่เติบแล้วแก่แก่แล้วถ้าเป็นกลางๆก็ประมาณดิฉันเนาะสี่สิบห้าสิบ ยายนั่นก็ประมาณห้าสิบหกสิบปีได้เห็นจะได้นะคะท่านผู้ชมประมาณห้าสิบหกสิบปีนะ แกก็แกก็ไปซื้อเออแกก็ไปดูเขาเรียกว่าอะไรนะแกก็จะไปขโมย จะเรียกไปขโมยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม คล้ายๆว่าอ่าแกน่ะจะจับองุ่นเป็นองุ่นนะคะที่เขาใส่กล่องไว้นะคะท่านผู้ชมใส่กล่องไว้เป็นกล่องเป็นกล่องแล้วเขาจะขายกล่องละหนึ่งปอนด์ ยายคนนั้นน่ะเห็นอ่าองุ่นอยู่ในถุงนะคะก็มาจับ องุ่นใส่ในถุงน่ะมาใส่ มาใส่กล่อง <laughs> มาใส่กล่องเพิ่มมาอย่างนั้นนะคะให้มันเยอะขึ้น อ่าเขาบอกว่าหยุดหยุดหยุดเขาบอกว่านี้คนขายองุ่นนะคะท่านผู้ชมคนขายองุ่นที่เขา อ่า <laughs> ที่เขาขายองุ่นนะคะเห็นบอกหยุดเลยนะเธอจะมาขโมยของอย่างนี้ไม่ได้นะไปไกลๆเลยเขาบอกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมน่าอายมากเลยคนก็เยอะแล้วก็พูดใส่ไมค์ด้วยนะคะเพราะว่าเขาเอาไมค์ใส่หูอย่างนี้เนาะ ดิฉันก็โอ้โหน่าอายมากเลยอายแทนนะท่านผู้ชม ไม่น่าจะทำอย่างนั้นเลยนะคะแบบ บางทีเข้าไปกับเด็กนะคะท่านผู้ชม บางทีให้เด็กขโมยก็มีนะ มันเป็นอะไรที่แบบ บางทีเขาเอื่อมละอามากเลยนะท่านผู้ชมไม่รู้จะพูดยังไงนะต้องมาเจอกับตัวเองถึงจะรู้เนาะอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยว ถ้าใครดูคลิปวิดีโอดิฉันก็จะเห็นนะคะว่าคน เหมือนฝรั่งเหมือนแขกนะเหมือนฝรั่งแล้วก็เหมือนแขกเหมือน เอ่อหน้าตา บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่คนอังกฤษนะคะออก ฉันก็ไม่รู้แหละว่าเป็นประเทศอะไรเนาะอันนี้ก็ไม่เรื่องเล่าให้ฟังนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังและอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมถ้าใครรู้ว่าน้ำหอมแบบนี้ มันมีแบบนี้หรือเปล่าก็เขียนมาเล่าให้ดิฉันฟังหน่อยนะคะเพราะว่าดิฉันปึกมากเลยไม่เคยใช้ไม่รู้จักนะคะว่ามันมันทำไมเป็นสีขาวปกติมันน่าจะเป็นสีเขียวเนาะเอาละค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ